สวัสดีนะคะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องนี้ช่องเดิม วันนี้เราก็ยังคงใส่เสื้อตัวเดิมกับคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราจะมาทำอะไร ก็สำหรับในวันนี้นะ เราจะมาแกะ album นี้กันค่ะทุกคนทาดา นี่ค่ะเป็นของ ENHYPEN นะคะ ซึ่ง album นี้เราก็ได้มาในวันเกิดของเราเช่นเดียวกันกับคลิปที่แล้วเลยค่ะ เป็น BORDER Carnival นะคะมินิ album ล่าสุดนะคะ คือเราเพิ่งเข้าด้อมมาใหม่ ๆ เลย ก็ต้องขอบคุณคนที่ส่ง album นี้มาให้นะคะ คือแบบงงมาก ไม่คิดว่าเขาจะรู้ด้วยว่าแบบเออเรา fav ทวิตนะ เรา retweet นะอะไรอย่างนี้โอ้โห album มันใหญ่มากอะทุกคนชึบ เปิดมาก็คือเป็นอันนี้นะคะ อันแรก ก็คือ หู หู เปิดมา เป็นซองฮุนค่ะทุกคน ใจผมคือหนูว่าเมนซองฮุนนะคะ ก็คือเราอะดูรายการไอแลนด์ คือเราอะดูรายการไอแลนด์ ซองฮุนอย่ามองอย่างนั้น คือเราอะดูรายการไอแลนด์มาตั้งแต่ EP แรกจนจบภายใน 3 วัน ก็คือ รายการโหดมากแบบ จับเด็ก
<laughs> ทุกคน หน้าจอมันดำค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ที่หน้าจอทุกคนเป็นปัญหาค่ะ ปัญหามันอยู่ที่ไฟล์คลิปค่ะ คุณผู้ชม คือหนูอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุอันใดขึ้น เพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปใช่ไหม คือเราก็ถ่ายแบบถ่ายปกติเลยแบบเลย ถ่ายปกติเลย จนรู้ตัวอีกทีก็คือแบบเอ้า เอ๊ะ ทำไมหน้าจอมันแปลกๆกลายแบบไม่ได้กดอัดคลิปไว้หรออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเข้าไปดูสรุปคือได้คลิปมาครึ่งแรกนะคะ แล้วก็ส่วนคลิปช่วงที่เหลือหลังจากนี้ที่เราจะเอามาโชว์ทุกคนก็คือหลังจากที่เรารู้ตัวแล้วนะคะ ว่าตอนถ่ายนี้แบบ คลิปมันหายไปครึ่งหนึ่ง ซึ่งถ้าเราจะให้ลองแบบกลับมาถ่ายอีกรอบอะกลายเป็นว่ามันไม่เรียลมากๆเลยค่ะทุกคน เอาเป็นว่าต้องขอโทษทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ แง่ไปดูคลิปต่อไปกันค่ะ ไป let's go.
อู้อันนี้เหมือนเป็นแบบตั๋วอะไรสักอย่าง เป็นการ์ดเชิญที่ไอ้นี่ไงในเพลงอะไร Paradise เกี่ยวกับแบบสวงสวรรค์ ต่อไปเป็นการ์ดค่ะทุกคน เอาแล้ว เอาแล้วอ๊ะอายเอาแล้ว ต่อไปเป็นการ์ดคนแรก เสื้อขาว หนึ่ง สอง สาม <gasps> ได้น้องนิกกี้ เปิดมาใบแรกก็ประเดิมด้วยน้องนิกกี้เลยนะคะ มังเน่ของเรา เป็นน้องที่น้องจริงๆ น้องกว่าหนูว่าจันไม่ชินเลยอะเวลาที่แบบหนูต้องเรียกคนอื่นว่าแบบน้องอะแล้วเป็นน้องแบบที่เรียกน้องได้เต็มปาก เพราะว่าน้องอายุน้อยกว่าจริงๆ <laughs> เอามาคนต่อไปนะคะ เสื้อขาวเหมือนเดิม อย่าบอกนะว่ารูปเดิม รูปเดิมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อคนละรูปกัน <laughs> หนึ่งสองสาม <laughs> เขามาด้วยกันนะ เขามาด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นน้องเล็กกับพี่ใหญ่มาด้วยกัน ได้พี่ฮีซึงมานะคะทุกคนนี้ <laughs> สองสาม เฮ้ย <gasps> ทุกคนเห็น texture นี้ไหม ทุกคนมอง มันมีถอดหน้ากากกับใส่หน้ากาก ทุกคน เฮ้ย เนี่ย เห็นปะเห็นปะเห็นปะ ไม่เห็นปะ <laughs> เท่อะ อันนี้ก็คือเป็นลายเซ็นของแต่ละคนนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเป็นแบบว่า ก็คือเนื้อเพลง อันนี้คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นรูปภาพหรือเปล่า ข้างในน่าจะเป็นแบบกะ เอ๊ะ หนูขอโทษค่ะทุกคน หนูคิดว่ามันจะเป็นรูปภาพที่แท้มันคือซีดีนั่นเอง <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้คือ เป็นโปสเตอร์นะคะ เป็นโปสเดี่ยวหรือว่าโปสรวมอ่ะ อ๋อ น่าจะรวมนะคะ ทาดา อันนี้คือเอาขึ้นแบบ ใส่กรอบสีทองและห้อยขึ้น ซองฮุน สุดยอด โอเคค่ะ ก็จบแล้วสำหรับมินิ album ของ ENHYPEN นะคะทุกคน ก็ได้การ์ดน้องนิกิมา2ใบ แล้วก็อีก1ใบเป็นพี่ฮีซึงนะคะแบบอันนี้ก็คือแบบพระราชวังมากๆอ่ะ แบบ ดูดีอ่ะทุกคน ส่วนที่ชอบที่สุดคือการดีไซน์กล่องเว้ย กล่องคือแบบมันเป็นแบบจุ๊บอะดูดิ เป็นแบบเนี้ย เห็นปะมันแบบ เลิศ มันเลิศอะมันเป็นเลิศนะคะทุกคนค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ที่ส่ง album เป็นของขวัญวันเกิดมาให้ Aheye ด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Aheye ด้วยนะคะ เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย <laughs>